เอามาปล่อยนะครับ ดูนี่ดู อุ้ย อุ้ย ดูมือดูมือ ปลาหมอชุมพร ไอ้นี่เป็นปลานิลนะครับปลานิลก็ แล้วก็มีช่อนเนาะช่อน อันนี้หาได้แล้วก็เรา สวัสดีครับโอ้ลมแรง โอ้ลมแรงครับ ลมเย็นสบายสวัสดีนะครับวันหยุดนะครับ ก็เหมือนเคยนะครับมาที่สวนแล้วก็ มาจุดเตา เผาถ่านต่อนะครับก็ อาทิตย์ก่อนแล้วนะเผาแล้วก็ เมื่อวานก็มาเผานิดเดียวนะแต่ว่าเพิ่นมีธุระก่อนนะครับก็เลยไม่ ได้ถ่ายทำอะไรให้ดูนะครับ ก็ พอดีได้ฟืนจากไอ้ทำสะพานเนาะ ที่ว่ามันหักไปนะครับ แล้วก็ โดนแมลงภู่ต่อย นี่ก็เลยมาจุดใหม่นะครับ วันนี้กะว่า จุดอย่างนี้ก็อยากจะให้มัน คายแก๊สเร็วๆนะครับแล้วก็เอาน้ำส้มควันไม้น้ำส้มควันไม้ได้สองขวดเองนะครับ <coughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งวันนี้มัน ครึ้มเนาะแต่ลมเย็นนะลมเย็น ลมดูลมดูลมนะครับ โอ้ลมเย็นสบาย แน่นอน นะแต่น้ำในสระ มันขุ่นนะครับน้ำในสระมันขุ่นผมก็แปลกมันขุ่นเพราะอะไร ขุ่นมากเลยนะ อีกอย่างหนึ่งวันนี้ผมอาจจะมายกปลาที่กระชังด้วยนะครับเพราะว่า กระชังปลาผมไปนู่นเดี๋ยวผมพาไปดูครับ กระชังผมลอยไปนู่นเนี่ยลมแรงนะครับเนี่ยนู่นน่ะ กระแทกเรือจนแบบ ใส่ กระชังนะฮะ หักไปเลยลอยไปนู่นเลยนะครับ มันใกล้ปีใหม่แล้วผมตั้งใจว่าผมจะเอาปลาไปขึ้นเนาะเพราะว่า คนเดียวด้วยนะเพราะว่า กระชังอายุง่ายอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะหาคนมาช่วยอยู่นะฮะเพราะว่าอยากจะทำปลาไว้ละแล้วก็ เดี๋ยวพอใกล้ๆสิ้นปีก็หยุดอีกอาทิตย์เดียวนะครับแล้วก็ มันก็จะไม่มีเวลาแล้วนะครับเรา ทำปลาฟิตไปเลยนะ อิเคะจิเมะปลาไปเลยนะครับ บรรยากาศดีครับแล้วก็ เนี่ยในน้ำขุ่นมากเลยนะ ปลาช่อนลอยเต็มเลย ว่าจะไปซื้อตาข่ายมาลงก็ไม่ได้ซื้อสักทีนะครับ นี่ก็ทำภารกิจหลายอย่างเนาะเมื่อวานก็ มีแขกมาบ้านเยอะแยะเลยก็เลย มาเผาบ้างไม่เผาบ้างนะครับ ก็บรรยากาศดีครับน่านอน น่านอนมากเลย ตอนนี้ก็ประมาณ9โมงป่ะ9โมงนะครับ9โมงกว่าแล้วนะ บรรยากาศดีนะครับ ตอนนี้ก็เผา ถ่านให้ติดก่อนเนาะ เดี๋ยวก็ มาตามติดนะครับวันนี้เดี๋ยวรอถามลูกนะเดี๋ยว ผมจะไป เอากระชังมาเนาะเดี๋ยวต้องรอ คนมาช่วยก่อนนะครับเดี๋ยวมาติดตามกิจกรรม มาลุ้นกันว่าในกระชังอ่ะ มันรั่วไหมมันมีปลาเยอะไหมอะไรเงี้ยเรามาดูนะครับเพราะว่า จะเอาออกจากอันนี้ละนะครับ เพราะเดี๋ยวเราไม่อยู่หลายวันกลับต่างจังหวัดเงี้ยมันก็ไม่มีใครมาให้อาหารปลาเนาะเผื่อหาย <laughs> เอาก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวมาเจอกันนะครับ ตอนนี้ผมก็เตรียมถัง นะครับ เตรียมถังเตรียมอะไรมากระชังนู่นเดี๋ยวจะไปค่อยไปลากมาแต่ว่ากระชังนี้เดี๋ยว อาจจะ เอาขึ้นก่อนหรือเปล่าไม่รู้มันมีปลาหรือเปล่านะครับเพราะว่ากระชังนี้เห็นมันปุ๊บๆอยู่ แต่เคยเลี้ยงปลาหมอชุมพรนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ากระชังนี้จะมีปลาไหมเนาะ ลมแรงครับแรงมากดูพัดกระโจงกระจายเลย แล้วก็เผาถ่านไปด้วยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ผมซื้อนี่มาเดี๋ยว นี่นะครับ ตะข่าย9เซน ไม่รู้เห็นเปล่านะตะข่าย9เซน นะครับ จะลองดักดูดิน้ำก็ขุ่นนะครับ แล้วก็ปลาค่อนข้างที่จะเยอะเป็นพวกปลาตะเพียนนะยังไม่เคยได้เลยเดี๋ยววันนี้ลองทุกอย่างเลยนะเดี๋ยวมาดูกันครับแต่แรกๆเดี๋ยวผมขอ ตักไอ้ ผัก ออกจากกระชังก่อน โอ้ลกจังเลย หอยเชอรี่ลูกใหญ่ด้วย เดี๋ยวมาดูกันครับเก็บหอยด้วย ลูกใหญ่หอยเชอรี่นะ อันนี้ ปลาหมอธรรมดาตกได้ เอามาปล่อยนะครับ ดูนี่ดู อุ้ย อุ้ย ดูมือนี่ดูมือนี่ ปลาหมอชุมพร ตกเอฟเลย อู้ใหญ่มาก ไม่รู้มีกี่ตัวนะครับ เดี๋ยว ลุ้นกันก่อน จะมีอีกไหมเพราะมันเคยหลุดนะกระชังเนี่ย เดี๋ยว นี่ปลานิล มาได้ไง ปลานิลปลานิล เดี๋ยวก่อน เอา มั่งตัวเดียว ตอนนี้นะครับ เอา กระชัง ลากจากนู่นมานะ แล้วลงตะข่ายนะครับเนี่ย ตะข่าย เดี๋ยว มาลุ้นปลาในกระชังดีกว่าว่า มีปลาเยอะมีปลาน้อยเนาะเดี๋ยว มาดูกันเมื่อกี้กระชังนู้นน่าผิดหวังเนาะครับได้ ปลาหมอตัวไม่ใหญ่เท่าฝ่ามือนี่เองนะฮะ ตัวประมาณนี้เนาะที่เห็นเมื่อกี้เนาะ แต่นี้ก็ลุ้นด้วยเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปรื้อผักตบฝั่งนู้นออกนะครับเพราะว่าน้ำมันขุ่นเนาะ ไม่ได้ลงตะข่ายมานานนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ เอากระชังก่อน กินหรือเปล่า จับได้มาเป็นปีแล้ว ยังไม่เคยยกเลย ปลาตกได้หรือไม่ได้กินก็ใส่ตรงนี้นะ อยู่ก็ได้ โอ้นี่อันนี้ใหญ่สุดแล้วอันนี้ใหญ่ของมันแล้ว เอา ลูกชื่ออะไรนะ
จีนน้องจีนจีน
ฮะน้องจีน
เอาอะไร
เอาถุงมือให้ลุงหน่อย ใครนะชื่ออะไรนะ
จีนได้ เอาถุงมือหน่อยลูก
เอาถุงมือตรงนั้นน่ะตกตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะข้างๆน่ะข้างล่างข้างล่างข้างล่างตกดินในถุงมือ
ป่าหรืออะไรวะ ตัวใหญ่ชื่ออะไรวะ แน่
ตัวใหญ่ๆนั่นเลยว่ะ ทำไงวะเนี่ยปล่อยหมด
เมื่อวานน่าจะเอาเมื่อวานเนาะโคตรหยับเลยนะพี่เนาะ
นี่
นี่เอาไปไหนเนี่ยเอาไปปล่อยต่อทางเหนือได้ไง
ปล่อยทิ้งเลย
ปล่อยทิ้ง
ไว้ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวให้เอาถุงมาใส่ลูก
ผมไม่กล้าจับว่ะ
โดน
โดนไหม
เลือดออกเลย
ไหน ปลาอะไร
ปลาดุก
โอ้ปวดไหมเนี่ยเอาออกไปออกวันนั้นนะออกไปก่อนไปพัก ใส่ยาก่อน
เดี๋ยวมาแล้ว ออกแผลเลยวะ
ปลาดุกนี่พอดีผมไม่กินนะแต่ผมก็จะปล่อยให้
เอาสัก2 โลพี่นะ
ผมนึกว่าพี่ตาไม่กินปลาดุก
ใส่ถุงมือ
ใส่มือก็ไม่ได้ ยาก อันนี้เขาเรียกว่า ปลาอะไร
ปลาขี้เดือด ว่าผมเรียกปลาขี้เดือด เอ๊ะตัวใหญ่อย่างนี้มันขึ้นเอาสองแผลเลยวะ
อุ้ยปลาสลิด เงี้ยตัวน้อย
ไหนล่ะไอ้นั่นเมื่อกี้ โอ้โห ปลาดุก
ปลาสลิด อร่อยกว่าปลาสลิดบางบ่อเนี่ย
ไปตัวนี้พอแล้ว
เรานะครับ วันนี้ปลาหมอที่เคยเลี้ยงไว้นะชุมพรแต่มันออกไปหมดแล้วเนี่ยตัวใหญ่ๆเนี่ย ปลาหมอ และนี่คือหมอธรรมชาติที่หามาตัวรุ่นนี้นะ รุ่นเล็กๆเราก็ไม่เอานะครับเนี่ยหมอธรรมชาติเราจะเอาแต่ ไซส์นี้เลย ไซส์ใหญ่ๆ แล้วก็ มีปลาสลิดครับปลาสลิดกับปลาดุกปลาดุกเต็มเลยนี่ อันนี้เป็นปลาสลิด อันนี้เป็นปลานิลนะครับปลานิลก็ แล้วก็มีช่อนเนาะช่อน อันนี้หาได้แล้วก็เรา ถ้าไม่ได้กินก็ปล่อยในกระชังไว้นะครับ นี่ปลานิลไซส์นี้บ้างนะครับแล้วก็ ใหญ่ๆก็มีเลยนะใหญ่ๆก็มีเลย นี่กระชังแรกนะครับเหลืออีกสองแต่ไม่รู้ว่า เฮ้ย กระชังใหญ่กระชังนู่นเหลืออีกสองกระชังนี่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีปลาป่ะตอนนี้รอเพื่อนก่อนนะ โอ้ยปลากระชังเดียวได้เยอะนะครับอันนี้เป็นปลาที่ผมกำลัง ทำนะครับเดี๋ยวจะใส่ซีนไว้เนาะ ใส่ช่องฟิตไว้ ทำเหมือนกับ อิเคะจิเมะปลาครับ ก็คือแทงหัวให้มันตายเร็วๆเนาะแล้วก็ ตัดเอาเส้นเลือดออกแล้วคัดเลือดมันออกนะครับคัดเลือดออกทางหางเส้นประสาทออกทางหางหมดเลยนะ นี่คือทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอพักหนึ่ง ก็จะซีลดูด สุญญากาศแล้วก็ใส่ช่องฟิตไว้ปลาสลิดเหมือนกันนะ ปลาสลิดก็เหมือนกันทำเหมือนกันนะครับเอาเลือดมันออกจากตัวไปให้หมดเลยนะเขาบอกว่ามันจะไม่คาว นะครับ แล้วก็ รสชาติมันจะดีนะครับ แต่ว่าต้องเก็บไว้อย่างน้อยก็หลายวันหน่อยอะไรเงี้ย ตามที่เขาบอกก็ประมาณ 13-15 วันแล้วนะ เดี๋ยวผมก็จะทำไว้นะครับมันก็จะสดอยู่ถึงขนาดนั้นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวก็มาลองกันนะครับ ส่วนปลาดุกนี่ผมก็จะทำแจก เพราะผมไม่กินเนาะ ครับเดี๋ยวก็ไปเจอกันที่สวนนะครับตอนนี้ลงตะข่ายไปอยู่นะตอนนี้ก็ทำปลาไว้ฟาร์มเยอะนะครับเนี่ย เพียบเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับตอนนี้กลับมาที่สวนนะครับแล้วก็ มาดูเตาถ่านเหมือนเดิมนะ จุดแต่เช้านะพะวงหลายเรื่อง ลุกบ้างไปลุกบ้างครับเพราะว่าตอนนี้ ใส่ตะข่ายไว้ด้วยนะ รอลุ้นตะข่ายด้วยแล้วกัน ครับ ไม่รู้จะ work หรือเปล่านะครับ ก็พักผ่อนไปด้วยเนาะ ชิวๆเอ้ย เหนื่อยเลยนะครับปลาได้เยอะมากนะครับปลากระชัง เมื่อเช้านะที่ถ่ายให้ดูนะครับทำ ปลาคัดเลือดปลาเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ รอสักพักหนึ่งให้น้ำมันแห้งดีก็ จะไปซีเก็บไว้เนาะตอนนี้ก็ ปลามันเยอะนะผมว่าโอ้โหหมอกอยู่ข้างล่างกระชัง แต่มันไม่ค่อยติดตะข่ายมันรู้ครับ มันต้องรื้ออะไรออกให้หมดก่อนนะแล้วไล่ แต่ตอนนี้ยังไม่ทำอะไรนะ รอก่อน ปลาตะเพียนนี่ยังเยอะนะครับปลาหมอชุมพรเนี่ยโอ้โหนะครับ ผมปล่อยเยอะนะแต่ว่ามันหนีออกไปหมด มันก็อยู่ในนี่แหละนะ แต่ไม่เคยได้มาสักทีเนาะได้แต่ในกระชังที่เหลือนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นปลากันนะครับ ว่าจะได้ไหมเนาะ โอ้ยบรรยากาศดีครับลมก็เย็น ตาข่ายก็นิ่งมากเลยนะ เดี๋ยวต้อง ใส่ไว้ก่อนเนาะตาข่ายนะครับวันนี้เราก็ได้ปลาเยอะมากเลยนะ วันนี้ ก็ถือว่าได้ปลากระชังหนึ่งอ่ะโอ้โหปลาหมอ ปลานิล ปลาช่อนโอ้ใหญ่เลยครับ วันนี้ได้เยอะเลยนะเดี๋ยวจะขอตัวกลับเข้าบ้านนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำปลาที่มันตายอ่ะแล้วก็ทำอะไรนะคัดเลือดไว้เนาะ ก็ มาเจอกันนะครับคลิปหน้าขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจกันนะ เดี๋ยวตรงเนี้ย ผมก็ว่าต้องลงไล่ปลาแหละแต่ว่าปลาเรามีเยอะมากนะตัวนี้ เยอะจริงๆนะครับปลาหมอนี่ ไม่ใช่เป็น10 โลเลยเหรอครับเมื่อกี้ทั้งปลาดุกปลาหมอแจกข้างบ้านแจก คนที่มาช่วยเนาะ เราก็เหลืออีกหลายกิโลเลยนะครับทำไม่หมดไม่ทันนะครับ ส่วนตัวเนี้ยลงตะข่ายไว้เนี่ย สนใจปลาตะเพียนนะแล้วก็ปลาหมอชุมพรที่ว่า เราเคย เอามาปล่อยไว้ หลายร้อยตัวตอนนั้นเนาะก็ยัง ไม่เคยเห็นมันกินเบ็ดติดเบ็ดต้องถ้าได้มันต้องตัวใหญ่มากนะเพราะว่ามันออก ไปหมดเลยมันออกไป ในสระหมดเลยนะครับ ในกระชังเหลือแค่ไม่กี่ตัว 4-5 ตัวเองนะครับ กระชังนู่นนะโอ้โหเป็น100-200 ตัวแล้วมั้งหลุดออกหมดตั้งแต่มันตัวประมาณ3 นิ้วอ่ะ เสียดายครับแล้วกระชังนี้ก็เหลือ 4-5 ตัวเองเนาะ เป็นอะไรที่น่าเสียดายนะครับก็ไม่เป็นไรมันก็อยู่ในสระเราจะต้องหายังไงแค่นั้นเองนะ <coughs> ตอนนี้ก็อาจจะขอตัวนะครับเข้าไปบ้านก่อนไปทำอะไรก่อนเนาะเดี๋ยวอาจจะไปเจอกันที่บ้านนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ให้กำลังใจติดตามอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ ทานก็เดี๋ยวอาจจะใส่เตาให้มันลุกไปเรื่อยๆนะครับเพราะวันนี้ทำหลายอย่างเนาะ ก็เดี๋ยวเอาฟืนใส่ไปแล้วก็ ส่วนเรื่องของ ปลาเรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามีเยอะอยู่เดี๋ยวเราไปเจอที่บ้าน วิธีการซีนของผมเนี่ยอาจจะซีนเก็บไว้เลยนะครับ แล้วก็ไปเจอกันที่บ้าน ก็เป็นเพื่อนกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดหัวโป้งมือให้กันด้วยนะครับเป็นเพื่อนกันก่อนนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันวันนี้ ก็ยังเป็นวันหยุดอยู่นะครับพรุ่งนี้วันหนึ่งนะเดี๋ยวมาเจอกัน แล้วอัปเดตให้ดูนะครับกับคลิปหน้านะ วันนี้ก็ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับแล้วเจอกันครับ ครับอันนี้คือปลานะครับที่เราได้ จาก สระกระชังวันนี้เนาะเต็มตู้เย็นเลย นะเราก็มาฟิตไว้อย่างนี้นะทั้งปลาสลิดปลานิลนะครับ ใส่อย่างเงี้ย ตามหลักสูตรของการ อิเคะจิเมะนี่คือ13 หรือ 15 วันเนาะ เนื้อปลามันก็จะ ทำให้รสชาติดีขึ้นนะครับ โดย การคายกรดอะไรนะ หลั่งสารอะมิโนออกมาเนาะ ก็จะลองดูนะครับ นี่ ปลาสลิด ก็ผมก็จะซีลไว้หมดเลยอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวไปฝากแม่ที่ต่างจังหวัดด้วยนี่เยอะเลย ยังไม่หมดนะครับยังมีอีกเยอะนะครับกระชังยังไม่ได้ยกหมดเลยผมก็จะว่าจะยกหมดเนาะ และนี่ก็คือ การถนอมอาหารนะครับ ได้ไงเดี๋ยวมาติดตามกัน คลิปต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมกันนะครับแล้วเจอกันกับคลิปใหม่เนาะ นี่ปลาสลิดนะ ไม่มีปลาดุกด้วยปลาดุกบวกปลาสลิดปลาดุกเนี่ย โอ้โหเต็มตู้เลย นะ โอเคครับแล้วเจอกันคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ